ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool ค่ะ ค่ะ
ความรู้ดีๆ จะฟรีเสมอไป มาเถอะครับ มาช่วยกันสร้างคลิปความรู้ดีๆ เพื่อคนรุ่นนี้และคนรุ่นต่อไปให้ถึง หนึ่ง ล้านคลิป สนับสนุนความฝันนี้ได้ทางมูลนิธิ ormschool บริจาคผ่านธนาคารกสิกรไทย ประเภทออมทรัพย์ ชื่อบัญชี มูลนิธิ ormschool เลขที่บัญชี หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด หก หก สาม สาม สอง แปด คำตอบของโจทย์ข้อนี้คือ เมื่อเราเป็นผู้ให้ ทุกคนจะได้รับแบบไม่รู้จบ
เฉลยภาษาอังกฤษ O-NET ม สาม ฉบับวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ Part ที่สอง Reading Directions. Choose the best answer to each question. Reading one Item thirteen to fourteen. Situation: You want to buy a train ticket in U K. Look at the pictures showing the correct steps for buying it. ข้อที่ สิบสาม Read the following instructions and rearrange them according to the correct order of the pictures. A. Find the ticket and information office. B. Arrive at the train station. C. Put the ticket in a safe place. D. Buy a suitable ticket. E. Go to the train with your ticket. F. Ask for the train information of the ticket. ข้อที่หนึ่ง A B D C F E ข้อที่สอง B A D E F C ข้อที่สาม B A F D C E แล้วก็ข้อที่สี่ A B F D C E ข้อที่สิบสี่ Which step helps you choose the ticket for your journey? หนึ่ง B สอง C สาม E สี่ F โอเค อันนี้เนาะก็เขาบอกว่าอะไรเอ่ย situation สถานการณ์บอกว่าคุณเนี่ย want to buy a train ticket ต้องการซื้อตั๋วรถไฟใน ยู เค ประเทศอังกฤษ Look at the pictures เขาบอกให้ดูที่รูปภาพ รูปภาพเหล่านี้เนี่ย showing the correct steps for buying it เป็น รูปภาพที่โชว์ขั้นตอนที่ถูกต้องในการซื้อตั๋วรถไฟนั่นเองเนาะ อ่ะ มาดูกันเลย ก็รูปแรกเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นสถานีรถไฟถูกไหม รูปที่สองก็เห็นเป็นแบบเหมือนเครื่องซื้อตั๋วหรือว่าแบบห้องที่มีเจ้าหน้าที่อยู่ รูปที่สามก็คือมีคนคุยกับเจ้าหน้าที่ แล้วก็สี่ซื้อ ห้าเก็บ แล้วก็หกก็มาถึงที่ชานชาลาอีกรอบหนึ่ง เพราะฉะนั้นข้อที่ สิบสาม เขาถามว่า read the following instruction ให้อ่านแบบคำแนะนำข้างล่างนี้ A ถึง F เนาะ แล้วก็ rearrange ให้เรียงใหม่ re แปลว่าอีกครั้งนะ re แปลว่า again เรียงใหม่ according to ตามอะไรเอ่ย ตามลำดับที่ถูกต้องในรูปภาพที่เขาให้มาถูกไหมอ่ะ A เขาบอกว่า find the ticket and information office ก็คือให้ตามหาสถานีสถานที่ที่เอาไว้ สอบถามเกี่ยวกับตั๋วแล้วก็ข้อมูลเกี่ยวกับตั๋วใช่ไหมอ่ะฮะ B บอกว่าอะไรเอ่ย arrive at the train station arrive แปลว่าถึง ถึงที่สถานีรถไฟ C put the ticket in a safe place เอาตั๋วรถไฟที่เราได้มาเนี่ยไว้ในสถานที่ตำแหน่งที่มันแบบปลอดภัยไม่หายเนาะ D buy a suitable ticket suitable แปลว่าเหมาะสมให้ซื้อตั๋วที่เหมาะสมกับตัวของคุณอ่ะ แล้วก็ E go to the train with your ticket ให้ไปที่รถไฟพร้อมกับตั๋วของคุณ F บอกว่าอะไรเอ่ย ask the information about the ticket ให้ถามข้อมูล information เกี่ยวกับตั๋วที่จะซื้อเนาะอ่ะ คิดว่าอันไหนเป็นอันดับแรกตามรูปนี้ รูปแรกน่าจะหมายถึงว่าเรามาถึงใช่ไหม ก็คือต้องเป็น B ก่อนเลยอันดับแรก อ่ะ ถัดมา ก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้เห็นเป็นรูปออฟฟิศขายตั๋วใช่ไหมแบบที่ที่เอาไว้ขายตั๋ว ก็คือ A นั่นเอง find the ticket and information office จากนั้นก็นี่มีคนถามกันก็คือให้ไปถามเกี่ยวกับข้อมูลใช่ไหม ก็คืออะไรเอ่ย เป็นข้อ F เลย ask the information about ticket ต่อมารูปที่สี่อ่ามีเงิน แล้วก็แลกตั๋วมา แสดงว่าอันนี้คือขั้นตอนของการซื้อถูกปะ ก็คือตอบ D buy a suitable ticket ซื้อตั๋วที่เหมาะสมกับตัวคุณเอง แล้วจากนั้นห้าอ่ะ ก็คือ ควรจะทำยังไงเอ่ย ก็คือเก็บไว้ในที่ที่มันปลอดภัยเนาะ ก็ตอบข้อ C แล้วสุดท้ายก็เอาตั๋วที่เราได้มาเนี่ยมาที่รถไฟ ก็เป็นข้อ E เพราะฉะนั้นข้อที่ สิบสาม ของเราเนี่ยก็เลยตอบข้ออะไรเอ่ย สาม เลย B A F D C E นั่นเอง ต่อมาข้อที่ สิบสี่ เขาถามว่า which step helps you choose the ticket for your journey? ขั้นตอนไหนที่ช่วยคุณในการเลือกว่าแบบตั๋วอันไหนเหมาะสมสำหรับการเดินทางของคุณ ก็ต้องเป็นขั้นตอนที่แบบเราไปถามเขาถูกปะอืม ถามเขาตอนไหนเอ่ย ก็ขั้นตอนที่ F ask for the information about the ticket ก็คือตอบข้อ สี่ เลยนั่นเองอืมโอเค ก็สรุปสำหรับ สอง ข้อนี้เนาะเขาให้รูปมา เขาบอกว่ารูปนี้มันคือรูปที่แบบเป็นลำดับที่ถูกต้องสำหรับการซื้อตั๋วรถไฟในอังกฤษ แล้วเขาก็ให้ instruction มาคำแนะนำมาว่าแบบมันเป็นยังไง แต่เขาไม่ได้เรียงลำดับที่ถูกต้องมาให้ เขาต้องการให้เราเรียง แล้วก็ให้มันแบบสอดคล้องกับรูปที่เขาให้มา อ่ะ เราก็จะเห็นแล้วว่าแบบรูปที่หนึ่งคือมาถึงรถไฟ เราก็เลยตอบ B arrive at the train station สอง ตามหาสถานีออฟฟิศที่เอาไว้ขายตั๋วก็บอก A find the ticket and information office แล้วก็ สาม เราก็สอบถามข้อมูลถูกไหม ก็เลยตอบ F ask the information about the ticket แล้ว สี่ ทีนี้เราซื้อแล้วก็เลยตอบข้อ D buy a suitable ticket แล้วก็ ห้า เก็บ ticket เก็บตั๋วไว้ในที่ที่เหมาะสมก็คือ put the ticket in a safe place แล้วก็ หก ก็คือเอาตั๋วเนี่ยไปที่รถไฟ go to the train with your ticket ข้อ E เพราะฉะนั้นข้อ สิบสาม ก็เลยตอบข้อ สาม แล้วก็ข้อ สิบสี่ เขาถามว่าขั้นตอนไหนที่จะช่วยให้คุณเลือกตั๋วที่ถูกต้องเหมาะสมกับการเดินทางของคุณได้ ก็คือต้องเป็นขั้นตอนที่เราถามข้อมูลถูกปะก็เลยตอบข้อ F เลย ask the information about the ticket อืม
ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool ค่ะ ค่ะ